สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กส้มนมสดลาวากันนะคะ ส่วนประกอบเราลงไว้ให้ในคลิปนะคะ เริ่มจากการแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนนะคะ เราก็จะทำในส่วนของไข่แดงก่อน อพอแยกไข่แดงเสร็จแล้วเราก็จะเติมนมสดจืดลงไปค่ะ จากนั้นเราก็เติมเกลือป่น แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ เราก็คนเขาให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ไข่แดงเขากระจายตัว รวมกับนมข้นจืดนะคะ จากนั้นเราร่อนส่วนที่เป็นของแห้งลงไปนะคะ จะมีแป้งเค้กกับผงฟูค่ะ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็มาทำส่วนของไข่ขาวนะคะ ตีใส่ครีมออฟทาร์ทาร์แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จะได้ฟูประมาณนี้ แล้วก็แบ่งใส่เป็นสามครั้งนะคะ ในส่วนของไข่แดง แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากัน จากนั้นเราจะสักตักหยอดใส่พิมพ์ขันข้าวค่ะ พิมพ์ขันข้าวขนาดสิบเซนนะคะ เราทาด้วย เอ่อ เนยขาวแล้วนะคะ พอเราหยอดเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบโดยวิธีการรองน้ำนะคะ อบเขาด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ช่วงระหว่างที่เรารอตัวเค้กอบเสร็จนะคะ เราจะทำซอสส้มกันค่ะ เราก็จะเทซอสส้มตาควีนนะคะ ลงไปค่ะ เป็นน้ำส้มเข้มข้น ยี่ห้อนี้กินอร่อยเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วเราก็เทน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งกวนไส้ลงไป แป้งกวนไส้นี่เขาจะนอนก้นได้คล้ายๆกับแป้งมันประมาณนั้นเลยนะคะ เราก็ต้องคนให้เขา เออไม่นอนก้นนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดนึง จากนั้นก็ยกขึ้นตั้งเตาเลย กวนให้เขาข้นหนืดประมาณนี้นะคะ เขาก็จะสีใสขึ้นมาเลย แล้วก็คนเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเย็นค่ะ เราก็จะมานำมาเทหน้าขนมกัน ขนมที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผึ่งให้เย็นสนิท แล้วก็นำมาเจาะรูแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีวงที่เจาะรูเป็นรูปกลมๆแบบนี้ ก็สามารถใช้เป็นช้อนได้นะคะ เราจะเอาแกนกลางเขาออกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ไส้ครีมนมสดลงไปตรงกลาง ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ ลักษณะดูเผินๆมันจะเหมือนโดนัท อ่า แล้วเราก็บีบครีมลงไปเลยค่ะ ครีมนี่ถ้าเราบีบจนเขานูนขึ้นมาให้เราปาดออกด้วยนะคะ ให้เขาเสมอกัน เพราะเวลาเราเทซอสส้มเขาก็ จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ปาดออกเขาจะนูนขึ้นมานะคะ เราก็เทราดประมาณนี้ ถ้าเขาไหลไม่ดีนะคะ ให้เพื่อนๆเคาะให้เขาเสมอกันทั่วถึงกันทุกทั้งอันนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ